คำศัพท์ที่แสดงท่าทางด้วยมือในภาษาอังกฤษมีคำว่าอะไรบ้าง ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ พาดหัวข่าวของ วี โอ เอ ระบุว่า The No Fun Olympics may struggle to attract viewers หมายความว่าการแข่งขันโอลิมปิกที่ไร้ความบันเทิง อาจต้องต่อสู้อย่างหนักเพื่อดึงดูดผู้ชมค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า high five จากเนื้อหาในข่าวนี้ที่ว่า A prohibition on athlete high fives and hugs หมายความว่าข้อห้ามนักกีฬาแตะมือและสวมกอดกันค่ะ คำว่า high five เป็นสำนวนนะคะ ซึ่งมาจากคำว่า high ที่แปลว่าสูง และคำว่า five ซึ่งหมายถึงฝ่ามือที่มีนิ้วมือทั้งห้านะคะ ดังนั้นสำนวน high five ก็คือการชูมือขึ้นสูงเพื่อไปตีหรือแตะกับอีกฝ่ายหนึ่งที่ชูมือขึ้นสูงเช่นเดียวกัน โดยส่วนมากแล้วจะใช้ในการแสดงความยินดีค่ะ เมื่อพูดถึง high five กันแล้วเราต้องมาขยายความกันต่อนะคะ กับคำศัพท์ที่แสดงท่าทางด้วยมือกันค่ะ อย่างคำว่า fist bump เป็นคำนามนะคะ ให้ความหมายว่าการที่คนสองคนกำมือขึ้นเป็นหมัดแบบนี้ แล้วก็นำมาชนกันนะคะ ซึ่งส่วนมากจะเป็นการทักทายแบบไม่เป็นทางการค่ะ และได้รับความนิยมในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ บางครั้งคำว่า fist bump ยังให้ความหมายว่าเราเห็นด้วยกับอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ จากกำปั้นต้องไปต่อกันที่นิ้วโป้งกันเลยนะคะ กับคำว่า thumbs up และคำว่า thumbs down คำว่า thumb เป็นคำนามนะคะ ซึ่งแปลว่านิ้วโป้ง ดังนั้นคำว่า thumbs up จะคล้ายกับสำนวนที่ว่าต้องยกนิ้วให้นะคะ เพื่อแสดงการยอมรับหรือให้กำลังใจค่ะ ไปดูการใช้คำว่า thumbs up ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น When your children give your food thumbs up, stick with that recipe as long as you can. หมายความว่าเมื่อลูกๆของคุณยกนิ้วให้กับอาหารที่คุณทำ จงยึดตามสูตรนั้นให้นานเท่านานค่ะ แต่ในทางตรงกันข้ามค่ะ คำว่า thumbs down จะหมายถึงการแสดงความไม่เห็นด้วย ไม่พอใจ หรือการตำหนินะคะ ไปดูการใช้คำว่า thumbs down ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น I would rate this spa with a thumb down. The service is good, but the place is poorly maintained. หมายความว่าฉันจะให้คะแนนสปาแห่งนี้ไม่ผ่านเลยนะ บริการโดยรวมก็ดี แต่สถานที่นี่ขาดการดูแลอย่างหนักเลยล่ะ มาต่อกันที่คำว่า fingers crossed นั่นคือการเอานิ้วมือมาไขว้กันแบบนี้นะคะ เพราะคำว่า fingers คือนิ้วมือ และคำว่า cross คือไขว้กันนะคะ ดังนั้นคำว่า fingers crossed เป็นสำนวนที่ว่ากำลังลุ้นอยู่ หรือขอให้โชคดีนะคะ สมมุติว่ามีคนมาบอกคุณว่ากำลังลุ้นผลสอบอยู่เลยในตอนนี้ แล้วคุณตอบกลับไปว่า fingers crossed นั่นหมายถึงคุณกำลังบอกเขาว่า ฉันช่วยลุ้นให้คุณโชคดีในการสอบนะ มาต่อกันที่คำว่า face palm คำนี้มาจากคำว่า face ที่แปลว่าใบหน้า และคำว่า palm ที่แปลว่าฝ่ามือนะคะ เมื่อนำมารวมกันคำว่า face palm จะให้ความหมายว่า การเอามือมาปิดใบหน้าแบบนี้นะคะ เหมือนกับท่าทางกุมขมับ หรือการก่ายหน้าผากนะคะ เพื่อแสดงถึงช่วงเวลาที่ผู้พูดกำลังเจอกับเหตุการณ์ที่น่าปวดหัว หรือน่าอับอายค่ะ ไปดูการใช้คำว่า face palm ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Honey, the plumber came by today and he face palmed when he saw how bad the pipe burst is. หมายความว่าที่รัก วันนี้ช่างประปาแวะมาน่ะ และเขาถึงกับกุมขมับเลยเมื่อได้เห็นสภาพท่อน้ำระเบิดว่าหนักหนาขนาดไหนอ่ะ มาปิดท้ายด้วยคำว่า hands down คำนี้เป็นสำนวนนะคะ ซึ่งแปลว่า อย่างชัดเจน อย่างง่ายดาย หรืออย่างไม่ต้องสงสัยค่ะ ซึ่งตรงกับคำคมส่งท้ายคำในข่าววันนี้จากเคท ดิคามิโล นักเขียนชาวอเมริกัน ซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า Hands down, the biggest thrill is to get a letter from a kid saying, I love your book. Will you write me another one? หมายความว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่า สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือ การได้รับจดหมายจากเด็กที่บอกว่า ฉันชอบหนังสือของคุณมาก คุณช่วยเขียนหนังสืออีกเล่มได้ไหม เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ